Naomi, why won't you answer my call? I'll be lonely if you don't answer my call. When things go wrong, I need you right here by my side to keep going on. It's been so long, I kinda miss you and your voice just like when everything just fine. Naomi, why won't you answer my call? I'll be lonely if you don't answer my call.
มันจะมีกุญแจ
เป็นไร
ไม่รู้มันจะมีกุญแจ
ไปกุญแจห้องเหรอ
เออ อืม
เป็นไง
เออ
แต่ว่ามันหล่นลงมา
ลงมา เอออันนี้อยู่ข้างในขอโทรหาพี่หน่อยแป๊บนึงเป็นแผล
เออ
แต่เข้าห้องของก็ได้
เออเออ โอ้ ในที่สุด
เนี่ยเสือมีกุญแจเหมือนกัน
มีอะไรพีคไปกว่านี้ไหมวะ
อะไรนะ
จะมีอะไรพีคไปกว่านี้ไหมเนี่ย
โอ้ยกว่าจะเข้าได้
ชีวิต
เธอพอยืมโทรหาพี่แป๊บ
แล้ว ก็ได้เข้าห้อง
โอ้ย ว่าตาย
สับ ชัดแล้ว กลิ่นห้องพี่เหมือนอันนั้นเลยอะ
มันขนมไหม
เหมือน เหมือนพวกขนมพวกชานมอะ
เออ
ชานมที่สมัยเด็กอะ
เออ
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 1แล้ว วันนี้คือคืนวันที่16แล้วนะ ก็คือวันเดินทางแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้นอนเลย เพิ่งจะได้ซักผ้า ชีวิต ไปอบผ้าแล้วก็ขึ้นมาอาบน้ำนอน นั่นแหละ ก็จะจบเพียงเท่านี้แล้ววันนี้ เฮ้ย เหนื่อย
Naomi, why won't you answer my call? I'll be lonely if you don't answer my call. When things go wrong, I need you right here by my side to keep going on. It's been so long, I kinda miss you and your voice just like.
Thank you for using our service.
เรียนท่านผู้โดยสาร วันนี้สามารถสอบถามข้อมูลการให้บริการและการเดิน
เรียบร้อย จะได้ไปต่อไหม ต้องรอดูก่อนต้องรอดู ชีวิตนี่มันบัดซบไม่เลิก จริงๆ บ่ายโมง 10โอ้ my god แล้วแม่งก็ไม่อัปเดตให้กูมีความหวัง
Because she don't love me. Naomi, why won't you answer my call?
ได้นั่งวินต่อเอง
มีแค่นั้นแหละ <laughs>
จะแตกแบงค์พันไหม ถ้าจะแตกแบงค์พันอ่ะ เอาเธอจ่ายแยก จะได้แตกแบงค์พัน
อ๋อ
เผื่อได้แบบได้ใช้ยอด
Naomi, why won't you answer my call? I'll be lonely if you don't answer my call.
เออ6 โมง6 โมงเลย <laughs> โอเค อุ้ยทำไมกล้องเป็นแบบนี้ล่ะ ยังไงดี กล้องเอาช่างมันก่อน ตอนนี้เรามาถึงที่ Praburi แล้วนะ
อยากเดินผ่านวินว่ะน่าจะถาม ใช่ไหม กูแต่งเรื่องไปเรื่อยเลยแหละกู
<laughs> เรามาถึงที่ Praburi แล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็หา
ร้อนมากเลย
เราเดินไปที่สถานีรถไฟกันก่อน แล้วก็ ไปถามเขาว่าอะไรยังไง มีรอบรถเท่าไหร่ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไป เหรอ
เนี่ยมันขายแบบ gift shop อะไรพวกนี้ เพราะของมันน่ารักมากเลย
เดิน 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 แล้วก็เดิน เพราะทริปนี้เงินมีจำกัดหนักมาก <laughs>
ต้องสู้
ตอนแรกตั้งเอาไว้ว่าไม่เกิน 1,500ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเงินมันไม่พอแล้ว มันไม่ถึง 1,500อะไรก็เลยแบบ จะต้องเดิน 3 กิโล
มันใช้สนุกเกินไปก่อนหน้านี้
ใช่ เดิน 3 กิโลเบาๆวันนี้ ตอนนี้ไม่ใช่วันนี้ เพราะวันนี้ก็เดินหนักอยู่
ถ้ามีเป้ใบหลังใบเดียวน่าจะโอเคกว่านี้วะ
ใช่ ฉันก็คิดว่าแบบนั้นแหละ <sighs> ไปค่ะ
แต่ว่ายัดไม่ได้แล้วอะ
เห็นเดินตากฝน
โอ้
สถานีรถไฟนะ
ค่ะ
ไปไหนคะ
ที่จริงมาปานนี่แหละค่ะแต่ว่าเหมือนมารถไฟไม่ทันก็เลยมารถมินิบัสแทนนะคะแต่ที่พักอยู่แถวสถานีรถไฟอะค่ะ
อ๋อที่ไหนอะชื่ออะไร ยุงเยอะเมื่อวานลืมเปิดกระจกทิ้งไว้แล้วดีนะรถไปทิ้งไว้ยุงเข้ามาเต็มรถเลย ที่พักชื่ออะไรเอ่ย
จริงๆยังไม่ค่ะคือกะจะเดินหาแถว
ไม่มีอะไรเลยนะแถวเนี้ย เงียบมากถ้าจะไปพี่แนะนำว่าไป ชายทะเลเลยก็ได้ แล้วก็ไปหาที่พักแล้วก็เหมือนว่าเราเช่ามอไซค์แล้วก็ ไอ้นี่เอาเพราะว่ามันจะมีชายทะเลที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีแบบกินได้แต่เนี่ยฝนมันตกนะวันเนี้ย
อืม
อืม
ใจแกอะแกเป็นห่วงอะ
ถึงแล้ว
พี่เขาก็เป็นห่วง
ถึงแล้ว ถึงหน้าหาดเลย แต่ว่า ตอนแรกว่าจะไปสถานีรถไฟ แต่ตอนนี้มา ถึงตรงนี้แล้ว งงง มาถึงหน้าหาดแล้วเนี่ย
อาย ฉันว่าแบบ ก็กูก็คงได้เราคงได้ยึดเวลานะแหละ เวลาตามเว็บปะแหละ
ใช่ไหม เออ เธอฉันไปดูในเว็บแล้วอ่ะมันมีน้อยแต่ว่าอันที่เขาถ่ายอยู่ในพันทิปอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยโทรเอา
มันเยอะ
ค่อยโทรถามเอาดีกว่า
อืม
อุ้ยเขาแบบว่า
ห้องพักบ้าห้องพักว่าง
ขอเดินไปดูหน่อยได้ปะ โอ้นี่ในตอนโลกของพรุ่งนี้อ่ะ
ใช่ อ่าต้น มันเป็นต้นตาลนะ
โอตาล
เออเป็นต้นตาลที่ว่าอยู่ใน MV เพลงของอันนั้นอะ
ตาลสามพี่น้อง
คนที่ร้องอะมูเตลูนะสามคนนั้นอะ
ไม่เคยดู
เออ อะไรต้นสนต้นสนและต้นตาลต้นตาล
มีแต่แบบ800 800จะเดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้นะ
เธอเดินเดินย้อนกลับไปไหม
เออ
ข้างหลังมันดูแบบมีอะไรที่แบบมันน่าจะไม่ค่อยแพงกว่าหรือเปล่าวะ
ไปหมดเหรอ
ที่จริงห้อง400คือห้อง500แหละ ใช่
แต่ในแอปมันจะถูกกว่าเหรอ
ใช่ เจอลำพูนแล้วแล้ว
ทำไงได้ไม่มีเงินสด
ฮะสิ
เออไม่ใช่ไม่มีเงินในบัญชี เดี๋ยวเช่ามอเตอร์ไซค์300ใช่ไหม
อ๋อหมดก่อน โอ้ ในที่สุด
สวัสดีค่ะ อืม
ในที่สุดก็ถึงแล้ว สภาพ ดูไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่กับใครอ่ะอยู่กับพ่อเหรอ
คือ
พ่อหลับยัง
ปวดหัวมาก
พ่อหลับยัง
มันเป็นวันอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วคืองงว่าแบบ
พ่อยังไม่หลับ แมวหลับยัง
ที่จริงมันควรจะได้เที่ยว2 วันนะ แต่มันจะกลายเป็น one day trip แล้วตอน ในที่สุด ในที่สุด
มาทำอะไรวะเนี่ย
ฮ่ามันมาทรมานตัวเองเลย
โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ผิดพลาดไปหมดเลย
Naomi, why won't you answer my call? I'll be lonely if you don't answer my call. When things go wrong, I need you right here by my side to keep going on. It's been so long, I kinda miss you and your voice just like when everything just fine. Naomi, why won't you answer my call?
พอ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  โอเค ไอ้เหี้ย
จะอ้วกว่ะเป็นแบบ ผะอืดผะอมในความทุกข์ทน
ความเครียด ความเครียดมันลง ตอนนี้ก็ เฮ้ยไม่อยากจะพูดเลยว่า ความบรรลัยมันตั้งแต่ตอนไหน ก็คิดว่าวันนี้มันจะแบบว่า มันจะดีขึ้นแล้วนะ
อืม
มัน เมื่อวานนี้แบบ <laughs> ออกก้อย
เอาก้อยสามรอบแล้วมึง
โอเค เมื่อกี้ก็คือโยนเหรียญว่าถ้าออกหัวกับออกก้อยก็คือไปต่อ แล้วคือตองมันทำแล้วมันก็หล่นลงพื้นอ่ะแล้วแต่ว่ามันก็ออกก้อยแหละแต่ว่าเมื่อกี้ทำใส่มือพอดีมันก็แบบออกก้อย ก็คือมึงต้องลุยต่อมึงต้องลุยต่อมึงต้องลุยต่อ
เอาก้อย
ก็มาดิครับ มันจะดีมากเลยถ้าได้มารถไฟ
ต้องติดต่อไงวะ ถามเลย
ตรงนี้แหละ
เขาอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวให้มัน
นี่แหละช่องนี้แหละฉันว่า
ของแถมมึง
ปิดไปก่อน มียังวะ เป็นน้ำเย็น ตรงไปเลยตรงไปตรงไปตามทาง อันนี้เป็นอุทยาน วนอุทยาน วิวอย่างดื้อ ขึ้นเลย นัทมนฉันเหนื่อยนะนัทมน
จะตายเหมือนกันเลย
โอ้ยเป็นโรคปอ
มันกว่ามันจะ
อะไรนะ
<laughs> กว่ามันจะเคลื่อนผ่านไปได้
ไอ้เหี้ย ใช่ใช่ใช่ โอ้ ไปเลย ก็มาถึงหาดทรายน้อยแล้ว แต่ว่า <gasps> โอ้ยอยากจะบ้าตายหาดทรายน้อยจริงๆมีแค่นี้เล็กๆเล็กๆเล็กๆแบบเล็กๆมากๆเลยอะ
ไม่ใช่
เนี่ยมีแค่เนี้ยตรงนั้นคือสุดตรงนั้นใช่ไหม แล้วก็สุดแค่นี้เองเนี่ยสุดแค่นี้ คืองง งงเลยแก
น้อยนิดไง
งงเลยหาดทรายน้อยที่แท้ทรูอะเนาะ
Naomi, why won't you answer my call? I'll be lonely if you don't answer my call. When things go wrong.
คิดว่าทริปนี้น่าจะ จบอยู่ที่ตรงนี้แหละเนาะ
ทะเลที่พังเป็นยังไง
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้แหละ พังที่หน้า
เออพังพินาศจริงๆ เขาบอกว่าเรื่องราวระหว่างทางมันเป็นเรื่องราวที่สวยงามใช่ไหม เรื่องราวระหว่างการเดินทางอ่ะ
แต่ทริปนี้มันจะเป็นทริปที่แบบว่าได้เล่าแบบได้เล่าบ่อยด้วยเชื่อปะ
จะเป็นทริปที่แบบจำไม่ลืม
เออ อ๋อ ถ้าฝนตกนี่ก็คือแบบ มันมาอีกอ่ะ
โอเค ตอนแรกกะว่าจะไปที่วนอุทยานต่อนะเออวนอุทยาน Praburi แต่ว่า มันมีค่าเข้าด้วยแล้วเออเราแบบไม่ได้อะไม่ไหวหรอก <laughs> ยังไงก็ขึ้นไป
เป็นยังไงวะ
โอ้โห ขึ้นนี้ก่อน
ไม่อยากใส่เข้าไป
ขึ้นไปนี้ใส่ดิ ขึ้นไปนี้แล้วก็ ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ จะไปถ่ายวิว นิดนึงก็ยังดี ถ้าถ่ายมุมนี้แน่เลยเธอนี่
I need you right here by my side to keep going on. It's been so long, kinda miss you and your voice just like when everything just fine. Naomi,
ชุดก็อยากได้
why won't you answer my call?
ดูอะ มันไปไงอ่ะหรือมันเขาม่น
Lonely
<laughs>
answer my call.
Things went wrong
เออ
and you're needing someone to love you, to love you, to care for you, to care for you.
ว้า ว
You're so sad that you need some kind of digital love.
สภา สภาพ
Get that. You get that. Ta ta ta. Seems the joke's on me.
ถึงแล้ว ถึงแล้วข้างบน ว้าว โห feel good อยู่นะเนี่ย feel good อยู่นะเนี่ย
เอาโทรศัพท์นี่ดิ
Daylight, but I'm stuck on a feeling. Life sucks, 'cause they want us to be so right.
<laughs> โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้ว ต้องกลับแล้วแหละ เพราะว่ามันใกล้เวลาแล้ว เราซื้อตั๋วรถเอาไว้ตอนบ่ายโมง เอ้ย กลับบ่ายสอง บ่ายสอง บ่ายสอง 20 นาที ตอนนี้มันจะเที่ยงแล้ว ต้องกลับรถ ต้องขับรถกลับ ที่พักเอามอไซค์ไปคืน แล้วก็ให้เขาไปส่งอยู่ที่หน้าอำเภอ หน้าโลตัสอะไรก็ว่าไป โอเค ลงกัน ลงกันเถอะ ลืม ได้เล่นแหละ
เดี๋ยวดูก่อนมีใครโทรมาไหม
กู
นอกจากเธอ
<laughs> โอเค มีความภาพตัดหลายรอบอยู่เพราะว่าเมื่อกี้ หลังจากที่ไปกินอเมซอนเสร็จก็ เข้าไปเอารถ ไปคืนที่อยู่ที่ที่พักชิลๆรีสอร์ทอะแล้วก็มีพี่เขามาส่งไว้ตรงเนี้ยตรง ศาลานั่งรอรถอะไรเงี้ย คือดีลกันกับรถที่แบบว่าเราซื้อตั๋วไว้ว่าแบบให้เขามารับอยู่ตรงนี้ ก็เลยมาถึงแล้วแหละ ทำเวลาได้ดีมากตอนนี้ก็คือบ่ายโมง40กว่าแล้วแหละแต่ว่ารอบรถมันเป็นบ่ายสองเขาบอกว่ามันจะออกบ่าย 2:20ก็ถือว่าทำเวลาได้ดี ทริปนี้มันฮฤโหดอะไรเช่นนี้ ที่ฉันไม่ฮะ
เธอหนักกว่าเหมือนตอน ยังดีที่ฉันเพิ่งนึกออกว่า
ว่า
ที่ฉันไปเที่ยวเกาะพะยามคนเดียวอ่ะ
เออ
แล้วฉันกลับมาฉันไม่ทันรถ
อ่า
ฉันต้องนั่งอยู่ในหัวลำโพงอ่ะถึง6 โมงเช้าเพราะว่าจะได้กลับเป็นรอบรถ6
เออ
โมงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลับตอนเย็นมันไม่ได้แล้ว
เออ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีที่นอนแบบเมื่อคืนนะ <laughs> ไม่ความที่แบบเมื่อคืนมันไม่มีที่นอนแล้วมันเป็น feel แบบว่า มันอยู่ริมหาดแล้วมันไม่มีที่นอนอะ
ใช่แล้วแบบกูต้องเอาตัวเองไปอยู่ไหน
รู้สึกว่าทริปเนี้ยควรที่จะแบบมันมีเรื่องเล่าเยอะมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เพราะว่าณ moment นั้นอะมันไม่มีอารมณ์แบบอยากเอากล้องขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ย น่าจะเล่ากูจะตัดคลิปยังไงวะ
Let me be. I can't sleep at night. Tomorrow will be bright. There's no one on the side, and I missed all of the fun, yeah. And I just wanna blue, I just wanna blue.
ยังไม่ได้ขึ้นรถเลยจ้ะตอนนี้
มันจะปวดขี้เลยอ่ะ
บ่าย 2:56แล้ว
เชี่ย ดีที่ขึ้นก่อนนั้นเมิน ยังไงก็แบบทัน2 ทุ่มอยู่แล้วอะ
มันปวดใจจริงๆ
โอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ได้ก็ได้ สุด
ถ้าเดินออกจาก MRT เธอ
เข้ามาในเมืองแล้วจ้า
ก็ลง ไปเดินทะลุออกไปสถานีอะถ้าไม่ชัวร์ก็ถามรปภดีกว่า
อันนี้อยู่ตรงข้ามกับที่เราลงไหม MRT ตรงนั้นใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ก็คืออีอันใหญ่ๆอ่ะเออนั่นแหละแต่ว่าพอทะลุออกจาก
เออ
MRT อะเธอจะเป็นงงๆหน่อยเพราะว่ามันกว้างมาก ดูถ้าดูป้ายไม่ได้นี่ก็ถามเขาให้ชัวร์ดีกว่า
โอเค
Naomi, why won't you answer my call?
I'll be lonely if you don't answer my call. When things go wrong, I need you right here by my side to keep going on. It's been so long, I kinda miss you and your voice just like when everything just fine. Naomi.